สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปช่วงปีใหม่นะครับ ไหนๆก็ปีใหม่แล้วนะครับ เราขอพาทุกคนนะครับมาชม จัดปีใหม่แบบครอบครัว มีทั้งเพื่อน พี่และน้องๆนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ ในที่เห็นนะตอนนี้นะครับ สถานที่มีความมืดมากนะครับ ผมและครอบครัวนะครับ ได้ไปจัดในที่ที่แบบมันไม่ค่อยมี สัตว์ หรือว่าอะไรที่มันตกใจง่ายนะครับ เพื่อป้องกัน สัตว์เหล่านั้นจะเกิดอันตรายนะครับ ถอดร่วงเลยเหรอ
ยืนเล่นตรงนั้นเลยคนเดียวเลย
เดี๋ยวเมื่อสักพักเนี่ยพี่ตายเนี่ย
คนอื่นเขาดาวนี่เขาด่า
ห้าสิบนัดอะ
กูไม่มีอนาคต
ตังเมมานี่
จะอนาคต
เออมัน มันต้องจุดไปพร้อมๆกัน
กูไม่ขับรถนี้ กูขับแต่โฮนด้า
หมดแล้ว
ออกไปด้วยเลย
แม่งแต่งนักเรียนไม่รู้สัตว์ตอนนั้นอยู่ก็มั่วมาอ๋ออ๋อ นั่งมองกำแพงเฮ้ย ร้องกูตาแดงกูตาแดงนั่งมองกำแพงกูขี่รถโคตรแรง
รถไอ้วางผิดอัน
กูเลยตาแดงตาแดงแต่กูไม่ขี่ชนแมลงแล้วกูขับอย่างแรงกูเลยฝ่าไฟแดง แล้วกูก็โดนแมลง แมลงแทงเข้าตา ถามว่าทำไมถึงเข้าตาเพราะกูชนแมลง
ต้องต้องต้องอ่ากดก่อนประมาณก่อนที่จะประมาณสอง
ทางไว้
เอาค่ะเธอมาตรงนี้ใกล้ๆ
ไม่จะเป็นแบบนี้เลย เป็นเป็นแบบนี้
อยากมานั่งฝั่งนี้จะได้เข้ากล้องพร้อมกัน
เดี๋ยวเอาไฟเย็น
ป้อง เดี๋ยวเห็นเขาไม่ถึง เท่าไหร่แล้วล่ะ
ระวังโทรศัพท์ร่วง
ห้าสิบเท่าไหร่นะ ห้าหก
ห้าหกแล้ว สรุปแล้วเสร็จแล้วนะหันไปอ้าวกดกล้อง
เรียบเลยนะยัง
ยัง
มันมีคลิปหนึ่งอ่ะ อยากให้ฟ้าเป็น
เอาดีกว่า
โอ้โหเรื่องอันยาวด้วย
กดเลยอ้อมกดเลยลูกกดเลย
ลุงโลดลุงโลด
อ้าวจริงเหรอ
ช่วงช่วง
ไอ้ที่คุยกันไปนี่จบ
อย่าไป
ตังเมมานี่
ทางเดิน
ว่าอะไร เบา
ปีใหม่
แค่นั้นแหละ
ใครเคยเรียก
อยากจ่ายอาวุธกับ
กูเปลี่ยนเข้าไปว่าไง
โอโซ
อ่ะนมนมไม่เตรียมเข้ากล้องกันเหรอลูก
แล้ว
โอ้
โม โม
ไม่แล้วก็หัน
มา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 
เข้าหลังคา
มา
มาลุกลุกลุก
จะเขาดาวแล้ว
เอ้าประมาณ
มามาครบไหมเด็กๆอ้าว
มาลุกลุกลุก
ดอกไม้จันทร์
พี่โม
<laughs>
มาพี่โมมา
ลงเลยดีไหมลงเลยไหม ลงเลยแล้วกัน
ไงเขาเตรียมเตรียมเปิดเพลงแล้ว
ที่ยาวกว่า
โม
ที่ยาว
พี่โม
อ่ะโบมาโบมา
มานั่งตรงนี้แล้ว มาลูกมาพี่โม
ได้แล้วครับผม
อาโบมาโบม
เอา ไว้ก่อนเลย
นี่เอาอันใหญ่นี่
เฮ้ยแล้วมัน แล้วมันต้องหันไปทางไหนคุยกัน
ไม่เอา
อ้าว
ก่อน ไม่ยิงขึ้นอ่ะมันหล่นใส่หัว
เออ
เอาลงก่อน
แกส่วนใส่ตาไงเวลามอง แกต้องเฉียงเฉียงสิ
เอาเด็กๆใครจะถืออันนี้เอา
ต้องเฉียงเฉียงนะขวัญไม่งั้นมันหล่นใส่เราเฉียงอย่างเงี้ย
นี่อันนี้
มันจะซีนเฉยเลยไอ้สัส
ไม่ลงรถหรอกมันไปทางอื่นแต่หมายถึงว่าถ้ามันยิงหล่นขึ้นไปอ่ะ
เอ้าโอ้โห
ได้
เนี่ยผมจับผมปลากลับ
มายืนฝั่งนี้มายืนฝั่งนี้เพราะว่าเราตั้งกล้องในตรงนู้น ตั้งกล้องเรา
หนึ่งนาที
เอามาเลย
ไปละมาละเขาไปกันละ
แล้วก็ไปยืนไกลๆลูกชัด เดินหัวลูกชัด
รถไฟ
ถึงเลยอะ
อ่าทางนู้นแล้วกูจะดึงยังไง
นู้นไปนู้นจะหันไปทางนู้นดิแก หันไปทางเดียวกันมันจะได้สวย
ยี่สิบสิบเก้า แปด เจ็ด สิบหกสิบห้า สี่สิบสามสองสิบเอ็ดสิบ เก้าแปด เจ็ดหก ห้า สี่ สามสอง หนึ่ง Happy New Year!
แล้วก็นะครับ ปีใหม่เราต้องเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะครับทำสิ่งที่แตกต่างจากเดิม และทำให้มันก้าวหน้าไปให้ได้นะครับ และขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากขึ้น ยิ้มให้ตัวเองมากขึ้น คลิปนี้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ที่กำลังสู้เพื่อความฝัน หรือขออะไรสักอย่างอยู่ จากทางช่องNEBARAMของเราด้วยนะครับ